เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
วัดโธ เฮ้ย ไอ้พันป้อม เอ็งจะไปไหนวะ ข้ายังไม่อนุญาตให้เอ็งไป เอ็งยังไปไม่ได้เว้ย
ข้าไม่อยากอยู่กับคนบ้ายศบ้าศักดิ์เยี่ยงเอง
อ้าวไอ้ป้อม บ้ายศบ้าศักดิ์ใช่ไหม ฮะ ปัดโถ่เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ปล่อยกู เฮ้ย พวกมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร เฮ้ย
ท่านหมื่น
เอ้ย ข้าหมื่นบุญบันดาลไว้ เฮ้ยไอ้ป้อม ไอ้ป้อม มึงจะไปไหนวะ กลับมาก่อนเฮ้ย กลับมา ว่าโถ่เฮ้ย เฮ้ย มึงสองตัว รีบไปจับตัวมันเอาตัวมันกลับให้กูบัดเดี๋ยวนี้ไป เร็ว ไป ไปไปไป เร็วดิวะ เอา เฮ้ย มึงไม่ไปใช่ไหม ฮะ มึงไม่ไปใช่ไหม ได้ เอ้ย เอ้ย ว่าโถ่ เฮ้ยมองอะไรวะ ไป จะไปไหนก็ไป ว่าโถ่เว้ยมึงรู้ไหมกูเป็นใครฮะ กูหมื่นบุญบันดาลไว้ ออกยาในอนาคตไว้ <laughs> โอ้ไปเลย ว่าโถ่เว้ย เอ้ย โอ้ ไป ไป เอาเหล้ามาให้กูอีกดิ เออ
หมื่นบุญบันดาลยังไม่มาอีกหรือ
วันนี้ยังไม่เห็นเลยขอรับ
นี่มันทำการยังไงของมันนะ จนป่านนี้แล้วยังไม่มาทำการ แล้วงานนี้ก็เร่งด่วนซะด้วยสิ แล้วจะเอายังไงดีวะเนี่ย หมื่นทอง ตามเข้ามา
ขอรับ